เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณแล้วนะ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเฉยนะ ต้องบอกเลยว่าเขาวิ่งตามคุณแน่ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะวิ่งตามเขาใช่ไหม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขามากเลยใช่ไหม แต่ต่อจากนี้ไปหลังจากที่คุณนิ่งๆบ้าง ต้องบอกเลยว่าเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณเลยค่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะรู้หัวใจตัวเองเลย หลังจากที่คุณนิ่งๆเงียบๆไปบ้างอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว เขาจะรู้ตัวเลยว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน เขาจะรู้เลยว่าถ้าขาดคุณไปเขาว้าเหว่เพียงใด เขาจะรู้เลยว่าถ้าต้องเสียคุณไป เขาต้องเสียใจแน่เลยว้าย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย หลังจากนี้เกมพลิกแน่ ยิ่งคุณกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองดีนะคะ หรือนิ่งบ้าง ให้เขาวิ่งตามบ้าง ต้องบอกเลยเขาวิ่งตามแน่นอน เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาตกหลุมรักคุณมานานแล้ว แต่เขายังไม่รู้ตัว แล้วก็ยังไม่รู้หัวใจตัวเอง แต่พอวันหนึ่งที่คุณนิ่งบ้างเงียบบ้างเฉยบ้างกับเขาอ่ะ เขาจะรู้สึกตัว จะรับรู้หัวใจตัวเองนะ จะรู้ตัวเลยนะ หรือรับรู้หัวใจตัวเองเลย เข้าใจหัวใจตัวเองเลย ว่าจริงๆแล้วเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้ว และเขาจะมาเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณหลังจากนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่คุณนิ่งบ้างเงียบบ้างเฉยบ้าง นะ ต้องบอกเลยเขากลับมาวิ่งตามคุณแน่ๆ วิ่งตามต้อยๆเลยจ้ะแม่จ๋า โอ้เนาะ ใครแล้วก็นายยิ่งนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ